สองพันเก้า ยังคงเป็นภัยคุกคามชาวโลกนะคะ หลายประเทศมีวัคซีนใช้แล้วประเทศไทยกำลังอยู่ระหว่างการทดลอง แต่ว่านักวิจัยของไทยมีวิธีอีกแบบหนึ่งที่สามารถที่จะยับยั้งการระบาดของโรคนี้ได้ นั่นคือสารสกัดจากมังคุดค่ะ ติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ผลไม้พื้นเมืองของภาคตะวันออกอย่างมังคุด ราชินีผลไม้ที่มีสรรพคุณทางยามาตั้งแต่อดีต และยังมีงานวิจัยจากนักวิจัยไทย ที่ค้นพบเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ว่าสารธรรมชาติที่สกัดจากมังคุดเป็นสารบริสุทธิ์ จี เอ็ม วัน มีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรีย ต้านการอักเสบ สมานแผล และต่อต้านอนุมูลอิสระได้อย่างดีเยี่ยม วันนี้ยังมีอีกก้าวของการค้นพบเมื่อ หก นักวิจัยไทยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หยิบงานวิจัยจากหิ้งมาปัดฝุ่น ต่อยอดให้เป็นอาหารเสริม ภายใต้สูตรอาหารบีม ซึ่งย่อมาจาก Balancing Immune เน้นคุณสมบัติในการลดการติดเชื้อของไวรัส โดยเฉพาะไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า ที่ยังอยู่ในความวิตกของประชากรโลกขณะนี้ ทีมวิจัยได้เพิ่มสารสกัดจากถั่วเหลือง งาดำ ฝรั่ง บัวบก เข้าไปในสูตรดังกล่าว ซึ่งช่วยในการปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุล ด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเม็ดเลือดขาว ให้ต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย ทั้งเชื้อรา แบคทีเรีย ไวรัส ตลอดจนเซลล์มะเร็งได้อย่างดีเยี่ยม
เรากำลังใช้ความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติของบ้านเรา ซึ่งไม่มีในโลกนะฮะ และเราเรารู้จักใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์แล้วเราก็ผมเชื่อว่ามุมมองอย่างเนี้ยมุมมองอย่างเนี้ย ควรจะเป็นมุมมองที่เป็นต้นอย่างของนักวิทยาศาสตร์ไทย การทำงานของเราไม่ใช่ว่าเราทำเอาแต่ได้นะครับ ก็น้องจะเห็นว่าเราสิ่งที่พูดถึงเราเราทำแล้วก็มีการลงไปช่วยชาวสวน อย่างอย่างปีที่ปีที่ผ่านมาเราก็พยุงราคามังคุดไม่ให้ตกต่ำนะฮะ ตลอดทั้งปีนะครับแต่ภาคใต้เราลงไม่ได้ลงไปช่วยปุ๊บราคาตก นะเราก็ไปซื้อมาถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตัน นะเป็นการเซ็นสัญญาล่วงหน้าเพื่อไม่ให้ราคามังคุดมันตกนะ
ทีมนักวิจัยยืนยันว่าสูตรอาหารบีมนี้มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับยาโอเซลทามิเวีย ที่ใช้รักษาผู้ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า โดยทำงานเหมือนกันคือ ระงับการแพร่เชื้อของไวรัส H วัน เอ็น วัน ด้วยการเข้าไปจับตัวกับเอนไซม์ของ เอ็น วัน ยับยั้งการแพร่เชื้อได้เป็นอย่างดี จึงเป็นอีกทางเลือกของการดูแลร่างกาย และรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ในยามนี้ ทีมข่าวสังคมรายงาน